พาเด็กๆกินเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอาสุรีนะครับ พ่อน้องบีมครับพ่อน้องบีมอ้าว น้องบีมมาสั่งเตี๋ยวเร็วมา ของน้องบีมไม่ผักใช่ไหมเร็วมายืนสั่งเร็ว มีอะไรบ้าง มาทำคลิปให้น้องบีมหน่อยอ้าว เตี๋ยวป้าเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอาสุรี
กินอะไรดีครับ เอาเส้นเล็กนะคะ
เด็กน้อยสั่ง
เล็กจืดเลยลูก
เอาเส้นเล็กจืดไม่ผักใช่ไหม
ค่ะ
โอเค น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทสั่งครับเข้ามา
มีเหลืองแห้ง
ครับ
มีเหลืองแห้งเอาน้องโบ๊ทมีเหลืองแห้งเหรอ
เอ่อไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ผักใช่ไหมอ่าของคุณพ่อมีอะไรบ้างเอ่ย มีเนื้อด้วยเหรอครับ
ค่ะ
เอาเนื้อ เอาเนื้อ เนื้อเปื่อยลูกชิ้นก็ได้ครับ
ค่ะ
เอาเป็นมาม่าพิเศษนะครับ
ค่ะได้
โอเคโอเคแล้วไหนเพื่อนอ่ะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเป็น
เพื่อนไปสวน
เอาเป็นเป็นเป็นห้องเดียวกันด้วยนะ
ค่ะ
ปีนี้ขึ้นปอปออะไรเนี่ย
หกค่ะ
อู้เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเขาไปบวชเนนไอ้หน้าหน้าไฟ บวชมาสองวันแม่ก็ส่งคลิปบอกว่าเอ้า ลูกน้องบีมบวชหน้าไฟ บอกเอ้า แม่ใครเสีย อ่า สองวันพ่อก็เลยถามว่ากับข้าวเยอะไหมบอกเยอะแยะ <laughs> กับข้าวเยอะแยะบอก โอ้ อ่ะโอเค ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับอาสุรีมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใหญ่รอสักครู่
มีเนื้อมีมีไก่มีไก่นะครับ
กำลังบรรเลง สี่ห่อจ้า
ราคาไม่แพงเพื่อนๆธรรมดา ยี่สิบห้าบาทเองพิเศษสามสิบบาท มี เย็นตาโฟด้วย โอ้มีเย็นตาโฟ
แม่แม่มาเกิดตรงนั้น
โอ้ ตามสั่งด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะตามสั่งไม่มี
อ๋อตามสั่งแม่ค้าไม่ทันละแค่เตี๋ยวก็ไม่ทันละ
นะไม่ทันค่ะ
โอ้ แค่ก๋วยเตี๋ยวก็มึน <laughs> เอาไม่ทันละมีขนมขบเคี้ยวด้วย เด็กๆซื้อกลับบ้านอืมมีกากหมูโบ๊ทเอากากหมูไหมลูก กากหมูป่ะ อ่ะพ่อสั่งเป็นเส้น เส้นมาม่าเนาะพิเศษอ่ะบรรยากาศหน่อยเพื่อนๆบรรยากาศหน่อย แนวบ้านสวน แนวบ้านสวน บรรยากาศ นะ แบบธรรมชาติบ้านต่างจังหวัด โอ้
จ้าไปก่อนหน้าน้องบีม
โอ้กว้างกว้างขวางเลยเนี่ยลานบ้านที่บ้านอ่ะ อู้ กว้างขวาง ไอ้ที่ห้อยนี่ไอ้หอมนี่ไปปลูกต่อใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช้ค่ะ
อ๋อเป็นหอมเป็นหัวหอมเป็นหอมทำกับข้าวแล้วนะ
ทำกับข้าว ค่ะ
เออ ก็ตากให้แห้งอย่างนี้แหละ บ้านใหญ่เป็นบ้าน ทรง เสาสูงอ่ะ อืม หน้าบ้านก็ค้าขายมีก๋วยจั๊บด้วยก๋วยจั๊บด้วย มีก๋วยจั๊บด้วยเพื่อนๆนี่ก๋วยจั๊บ โอ้ราคาต่างจังหวัดนี่ราคาถูกมากเลยถ้ากรุงเทพนี้ห้าสิบขึ้นแล้วเนี่ย อืม กรุงเทพห้าสิบขึ้นอ่ะ มีก๋วยจั๊บด้วยเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บโอ้ไส้ ก๋วยจั๊บต้องไส้ของไข่นะอืม มีก๋วยจั๊บด้วย นะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็มีนะอ๋อเมื่อกี้ป้าเลียมก็ขายก๋วยจั๊บเราบอกว่าอยากกินเตี๋ยว อืม บรรยากาศหน่อยเพื่อนๆ โอ้ชมบ้านหน่อย ไม้ทั้งหลังเลยนะเนี่ย ไม้ทั้งหลังเลยเนี่ย เสา ไม้ทั้งหลังเลยเพื่อนๆ อืม ผลไม้อะ ทุลงทุเรียนนี่ต้นอะไรครับคุณยายต้นอะไรเนี่ย ต้นลองกองเหรอครับ อืมบ้านก็อยู่ติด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  แนวบ้าน บรรยากาศเลยอ่ะ ร่มรื่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูเมนูถ้วย เราดูเมนูของน้องบีมหน่อยน้องบีมครับตอนนี้เมนูตัวนี้เรียกว่าอะไรลูก ที่สั่งเนี่ยเรียกว่าอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็กไม่ไม่ผักนะ น้องบีมก็ไม่ชอบกินผัก เส้นเล็กไม่ผัก กินไปด้วยแกล้มเอ่อเอ่อ แกล้มอะไรก็เรียกว่าโทรศัพท์เปิดคลิป
ห้าบาท
อ่ะกินเยอะๆนะครับ ครับ เป็น เส้นหมี่ แห้งไม่ผักโอ้โหลูกป่าจอดนี่ ผักนี้ไม่รู้จักกันเลยนะเด็กต่างจังหวัดนะเนี่ยโอ้โห ผักไม่เอากันเลยนะ เหมือนคุณพ่อตอนเล็กๆก็ไม่กินผักมากินตอน ปัจจุบันนั่นแหละ สิบปีย้อนหลังถึงมากินผักบ้างเพื่อสุขภาพ นะฮะ สัมภาษณ์แม่ค้าหน่อย ปกติเปิดกี่โมง
เปิดเก้าโมงค่ะ
ปิดร้าน
ปิดร้าน สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
โอ้ขายทุกวันนะครับ
ค่ะขายทุกวันค่ะ
เออ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเนี่ยเขาขายกันที่หมู่บ้านเนี่ยแบบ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 ว่าร้านเขาขายมาขายมาจักปีแล้วนะครับพี่
โอ้เข้าปีที่หกแล้วค่ะ
ปีที่หกเนาะ
ค่ะ
ขายเก้าโมงปิดสี่โมงเหรอเมื่อกี้ สี่โมงเย็น อ่ะ วันหนึ่งเพื่อนๆอยากรู้นะจักถ้วยเนี่ยวันละจักถ้วยน่าจะเป็นร้อยนะมึงเนี่ย
ค่ะประมาณนั้น
ได้อยู่นะ วันละร้อยถ้วยเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมากตัวนี้ของ ของป๋าจอร์จก็จะเป็นเอ่อมาม่าพิเศษนะครับมาม่าพิเศษ น่าทานมาก อือหือน้ำลายสอเลย เรากินมาเลยเวลาเที่ยงไปนิดนึงแต่ก็หิวมาก โอ้โหเนื้อเปื่อยก็ หั่นได้สวย เพื่อนๆดูดิ เนื้อเปื่อยหั่นได้สวย สูตรการต้มไอ้เนื้อเปื่อย ใช้เวลาเยอะนะเนี่ยนะเพื่อนๆอืม แทบไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย ลงตัวเลย หอมกลิ่นกระดูกต้มซุปเนื้อ อืม ได้เลยเพื่อนๆ
อ่า ค่ะผักสดผักสดค่ะ
โอ้โหมีผักให้ด้วยเพื่อนๆอืม นั่งถ้า นั่งแบบ ลมมารอบบ้านนะเพื่อนๆเนี่ย ลมมารอบบ้าน อืมธรรมชาติ ใต้ถุนบ้านเรือนไทยอ่ะ
เดี๋ยว
อืมสวยงาม อืม โอเคอร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวแนะนำเลยใครมาอุตรดิตถ์มาตำบลฝายหลวงนะครับก๋วยเตี๋ยวอาสุเอ อาขายมาสิบยี่สิบ แป๊บเดียวลูกค้าเต็มโต๊ะแล้วเพื่อนๆนี่เด็กๆเราอิ่มกันแล้วป๋าจ้อยก็ล่อไปสองถ้วย นี่ ลูกค้าเต็มโต๊ะเลยเพื่อนๆ บรรยากาศโอ้เดี๋ยวเราเช็คบิลละ ลูกค้าเต็มโต๊ะ โอ้อ่ะ ร้อยสิบสแกนนะจ๊ะโอเค อิ่มกันแล้วเบิ้ลสองถ้วยเลย ครับ
พรุ่งนี้มาใหม่